สวัสดีค่ะ พบกับเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหานะคะ ช่องพระดีดีค่ะ อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า นะคะ วันนี้ก็มีแบ่งปันนะคะ เป็นชุด พระสมเด็จสวยๆนะคะ พร้อมกรอบทองนะคะ แบ่งปันองค์ละ สามร้อย บาทนะคะ สนใจองค์ไหนก็คือปิดตามหมายเลขนะคะ แล้วก็โทรตามเบอร์โทรได้เลยค่ะ มีแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ แล้วก็มีแบบโอนนะคะ สนใจองค์ไหนก็คือปิดจองตามเบอร์ได้เลย ปิดก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะคะ มาเริ่มที่องค์ที่หนึ่งเลยค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็น ทาทองนะคะ แบ่งปัน สามร้อย บาทนะคะ หมายเลขสองค่ะ ได้ไปพร้อมกรอบเลยนะคะ สามร้อย บาทส่งฟรีนะคะ มีโอนแล้วก็มีปลายทางค่ะ หมายเลขสามค่ะ นี่นะคะ ซูมให้ดูเนื้อหาชัดๆนะคะ หมายเลขสามนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ หมายเลขสี่ค่ะ เป็นเนื้ออมขาวอมเหลืองนะคะ ไปนะคะ เป็นองค์ที่ห้านะคะ แบ่งปันสามร้อยบาทนะคะ สวยๆนะคะ หมายเลขห้าค่ะ หกค่ะ หมายเลขหกนะคะ เจ็ดค่ะ ด้านหน้าก็จะมีเป็น ลงรักนะคะ นี่นะคะ ซูมให้ดูสวยๆเลยนะคะ หมายเลขเจ็ดนะคะ แปดค่ะ หมายเลขแปดนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นหมายเลขเก้านะคะ จะเป็น สมเด็จลงรักทาทองนะคะ หมายเลขเก้าค่ะ สิบค่ะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ สิบเอ็ดค่ะ จะเป็นสมเด็จเนื้อแตกลายงาสวยๆนะคะ หลังก็จะเป็นร่องนะคะ สิบสองค่ะ จะเป็นสมเด็จ พิมพ์เส้นด้ายนะคะ หมายเลขสิบสองนะคะ สิบสามค่ะ หมายเลขสิบสามนะคะ สิบสี่ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นองค์สุดท้าย หมายเลขสิบห้านะคะ หลังก็จะเป็นรอสอสองสี่ศูนย์สี่ค่ะ ค่ะก็หมดแล้วนะคะ สนใจองค์ไหนก็คือ ปิดตามหมายเลขแล้วก็โทรตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปในวันถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ